ครับผมวันนี้เราจะมาพบกับรถ Toyota Tiger นะครับ <coughs> คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมเดิมๆเนี่ยค่อนข้างอืด ตัวนี้ remap ไม่ได้นะครับ ลูกค้าเลยมาจัดกล่อง Prospeed Shark นะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้ปิดกล่องอยู่นะดูว่าของเดิมมันอืดมากแค่ไหนนะครับผมตอนนี้ผมจูนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขับให้ดูก่อนนะว่าเดิมๆเนี่ย feeling มันจะเป็นยังไงนะครับทำไมเขาถึงต้องมาจูนรถนะครับ คันนี้รถเดิมๆทุกอย่างนะครับผม อันนี้คือ รถเดิมๆอันนี้เหยียบสุดคันเร่งแล้ว ค่อยๆขึ้นนะครับ คันเร่งนี่คือมิดสุดๆแล้วนะครับเนี่ยครับ เนี่ยศูนย์ถึงร้อยไม่ต้องพูดเลย อันนี้คือใช้เวลาแบบประมาณแบบนานแล้วนะครับ ก็ความเร็วยังไม่ถึงร้อยสักทีนะ มันยังอยู่แค่หกสิบเดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดกล่องเดี๋ยวให้ ดูโหมดแรกก่อนนะครับ โหมดแรกเนี่ยผมจูนแบบไม่มีควันเลยนะครับ เป็นโหมดสีเขียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู feeling ตอนจูนสำหรับโหมดหนึ่งนะครับนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่เอาไว้ใช้งานในประหยัดน้ำมันนะครับผม โหมดนี้เนี่ยควันจะไม่มีนะครับ คือต่างจากเดิมชัดเจนนะ ควันเนี่ยจะไม่มีเลยนะผมนิดเดียวจริง อันนี้จะเห็นว่าถ้าผมเทียบกับเมื่อกี้เมื่อกี้กว่ามันจะถึงหกสิบได้ใช้เวลานานนะตอนนี้คือมันขึ้นแบบ ตอนนี้คันเร่งไม่ได้เหยียบสุดด้วยนะครับขับแบบสบายๆเนี่ยแป๊บเดียวก็ร้อยหนึ่งละ เดี๋ยวเรามาดูโหมดสองกันบ้างนะโหมดสองเนี่ยจะมีควันโชยๆนะครับกำลังสวยๆนะครับ เดี๋ยวลองดู feeling ดูครับ เปิดได้เลยครับ ตอนนี้จะเป็นโหมดสองนะครับผม โหมดสองที่จูนเนี่ยก็คืออัตราเร่งที่ผม test อ่ะก็กำลังดีนะครับโดยที่ว่าควันแบบโชยโชยโชยแบบน้ำตาลนะครับซึ่งมันกำลังโอเคนะครับผมดู feeling โหมดสองกัน อันนี้มันจะแบบสับโดดไปด้วยเลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูควันดูครับ จะมีแบบโชยๆคันนี้ท่ออยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม จะไม่ได้เป็นแบบดำท่วมนะมันก็จะมีค่าเฉยโชยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า ความเร็วพวกนี้การตอบสนองดีกว่าเดิมทั้งหมดนะครับ อย่างตอนนี้ผมยกคันเร่งนะครับ แล้วก็เติมคันเร่ง คือ boost เนี่ยมันก็มามาทันทีเลยตีทันทีนะครับ ยกแล้วเติมเนี่ยฮะยกแล้วเติม คันเร่งแบบไม่ต้องเหยียบเยอะนะครับ คันเร่งเนี่ยแตะเบาๆเอง คันเร่งก็จะติดเท้ามากขึ้นนะครับ อันนี้เรียกว่าต่างจากเดิมเนี่ยคนละเรื่องเลยถ้าใครใช้ ตัวนี้อยู่นะซึ่งเป็นแบบรถในหลายปีเนี่ยแล้วมันอืดมากจริงๆไม่อยากไปทำเยอะ อันนี้คือ step เริ่มต้นในการ modify ก็คือการใส่กล่องนะครับผม ใครสนใจติดต่อได้นะมาที่เพจจูนบายโอนะครับหรือมาที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ติดตั้งได้นะ Prospeed Shark เก้าพันเก้าร้อย บาท